สวัสดีครับ วันนี้ใช้ AI ภาคนะครับ อ้าว รอตูด้วย คือวันนี้เราจะมาผจญภัยไปภูเขาโจวนะครับ ปิงเท่าไหร่วะเนี่ย ผมรู้สึกว่าคอมจะบึ้มแล้ว ง่ายๆแค่นี้ยังตก อ้าว เมื่อกี้ยังสว่างอยู่เลย มันก็แค่รูปปั้นผีโง่ๆ ใครมันทำเสียงไรวะ พี่ไปไหนพี่ไปด้วยได้ไหม หลุมศพใครอยู่บนเขาวะ มึงเป็นใครอะ ทำไรของมันวะ อะไรวะหน้า สงสัยเขาจะเป็น F4 ผม รำคาญ มึงบังบันไดอะ อะไรวะหน้า เสียงสวดไรวะ ผีโง่โง่ เขามีคาถาแยกเงา1,000ร่างหรือเปล่า ว้าวว้าวว้าวตลาดนัดผีสิง มึงมาไง ข้างในน่าสนุกจังเลย เจอ FC อีกแล้ว อยู่ดีๆก็โดนวาบมาหาเศษไม้เสียงเพลง ใครมันเขาไรวะ จำแค่ราคา0 บาท แล้วทำไมเป็นชื่อตู่ล่ะ อย่ามายุ่งกับตู่ อ้าวโดนวาบมานรกเฉย ร้อนแรงดัง ไฟเออร์ เช้าแล้วถึงแล้ว แล้วคนอื่นล่ะ